せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
สามีแซ่นี้ข้าขยาดแล้ว บทที่ 149 ซ่งอินชิงย่อมจะเข้าใจความคิดของซ่งป๋อเจียน แต่เขากลับขมวดคิ้วพูดว่า ท่านพ่อ ท่านเลอะเลือนแล้ว เห็นซ่งป๋อเจียนมองตนเองด้วยสายตาไม่เข้าใจ ซ่งอินชิงก็อธิบายว่า ท่านพ่อเองก็ทราบว่าหนิงอ่องผู้นี้จิตใจคับแคบ สายตาตื้นเขิน ทั้งยังเป็นคนโหดเหี้ยมไม่ให้อภัยใคร หากกล่าวหนักหน่อย พอเขาได้เป็นฮ่องเต้ มีแต่จะเป็นภัยต่อราษฎรทั่วทั้งใต้ล่า หากกล่าวเบาหน่อย ท่านคิดจริงๆหรือว่าถึงเวลานั้นเขาจะคิดถึงเรื่องที่ท่านช่วยพูดแทนเขา แล้วเก็บสกุลซ่งของพวกเราไว้
ซ่งป๋อเจียนเงียบไปในทันที ต้นไม้ใหญ่อย่างสกุลซ่งอยู่ในราชสำนักมาเป็นสิบสิบปี จนฝังรากลึกแล้ว กิ่งก้านสาขาก็งอกงามแน่นขนาดพอตัว มิใช่ฮ่องเต้พระองค์ใดจะเก็บเอาไว้ได้ คราแรกฮ่องเต้องค์ปัจจุบันก็มิใช่กิ่งเกรงสกุลซ่งของพวกเขา และลอบยึดอำนาจอย่างลับๆมาตลอดเหมือนกันหรือไร มาตอนหลังหลี่ซิวเหยามีอำนาจเพิ่มขึ้นทุกวัน ฮ่องเต้ถึงได้คลายการกดดันสกุลซ่งลงบ้าง ด้วยอย่างให้พวกเขาไปหน่วงเหนี่ยวหลี่ซิวเหยา ซ่งป๋อเจียนถอนหายใจด้วยความทดท้อ
เฮ้อ เห็นทีนี่คือฟ้าต้องการทำลายสกุลซ่งเราแล้ว เรื่องนี้ก็ไม่แน่
ซ่งอินชิงกล่าวเนิบๆ
ตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นหมดสิ้นหนทางเสียทีเดียว
ซ่งป๋อเจียนรู้ว่าซ่งอินชิงเป็นคนฉลาด มักจะมีความคิดที่ไม่เหมือนใคร คราวก่อนซ่งอินชิงก็เคยพูดว่า การที่องค์ชายใหญ่ออกไปหลบโรคนอกวัง ไม่เพียงมิใช่เรื่องดี กลับยังเสี่ยงอันตรายมาก ควรจะส่งคนไปอารักขาเพิ่มทันทีทว่าสุดท้ายพวกเขาก็ไปช้าก้าวหนึ่ง องค์ชายใหญ่ยังคงสิ้นพระชนม์ลงเพราะไข้ทรพิษ แม้ว่าซ่งป๋อเจียนกับซ่งอินชิงล้วนรู้ว่าเรื่องนี้เป็นหลี่ซิวเหยาวางแผนอยู่เบื้องหลัง แต่ก็ติดตรงที่หาหลักฐานออกมาไม่ได้ ขณะองค์ชายใหญ่ประชวรด้วยไข้ทรพิษ หลี่ซิวเหยาอยู่ไกลถึงซานซี ห่างไปเป็นพันลี้ เรื่องที่เกิดในเมืองหลวงจะโยนให้เป็นความผิดของหลี่ซิวเหยาได้อย่างไร เขาจะต้องวางแผนนี้ไว้ล่วงหน้าก่อนแล้ว ดังนั้นในตอนแรกถึงได้เป็นฝ่ายขันอาสานำทัพออกจากเมืองหลวงไปยังซานซีด้วยตนเอง เจ้ามีความคิดใดซ่งป๋อเจียนถามซ่งอินชิง สายตาที่มองเขาก็เต็มไปด้วยแววเฝ้ารอทว่าซ่งอินชิงกลับมิได้ตอบ ท่านพ่อ ท่านเชื่อใจลูกเถิด เรื่องเหล่านี้ลูกจะจัดการให้เรียบร้อย ท่านพักฟื้นร่างกายไปอย่างสบายใจก็พอ ซ่งป๋อเจียนรู้จักนิสัยของซ่งอินชิง จึงมิได้ถามให้มากความอีก มิหนำซ้ำซ่งป๋อเจียนพลันค้นพบว่าตนเองอาจจะอายุมากแล้วจริงๆ ในใจตอนนี้ถึงได้เริ่มมีความรู้สึกอยากพึ่งพาซ่งอินชิงขึ้นมา ดังนั้นเขาจึงยอมที่จะเชื่อคำพูดของบุตรชายซ่งอินชิงรอจนปรนนิบัติซ่งป๋อเจียน เอนตัวนอนกลับลงบนเตียง และยัดมุมผ้าห่มให้เขาเรียบร้อย ถึงได้เดินออกจากห้อง กลางลานเรือนเลี้ยงบัวเอาไว้อ่างหนึ่ง บัดนี้มาถึงช่วงที่ร้อนจัดในฤดูร้อนแล้ว ใบบัวเขียวขจีชูก้านตั้งตรง ดอกบัวสีชมพูผลิบานงดงามตรึงใจซ่งอินชิงยืนบนระเบียงวน เอามือไพร่หลัง มองดูใบบัวและดอกบัวในอ่างนั้นเป็นครู่ใหญ่ ถึงค่อยก้าวเท้าเดินออกจากลานเรือนอย่างเชื่องช้า แม้ว่าเมื่อครู่ซ่งอินชิงจะพูดถ้อยคำเหล่านั้นอย่างน่าเชื่อถือต่อหน้าซ่งป๋อเจียน แต่อันที่จริงในใจเขาก็ไม่มั่นใจเช่นกัน หลี่ซิวเหยาผู้นั้นคาดเดายากจริงๆ อีกทั้งสถานการณ์ตอนนี้ก็ล้วนเป็นผลดีต่ออีกฝ่ายซ่งอินชิงคิดว่าเขายังคงต้องหาทางถอยให้สกุลซ่ง ด้วยเหตุนี้ซ่งอินชิงจึงตัดสินใจออกจากจวน มุ่งหน้าไปจวนสกุลหลี่เพื่อพบหลี่ซิวเหยา เวลานี้หลี่ซิวเหยาเพิ่งได้พบผู้ใต้บังคับบัญชาคนสนิทสองสามคน หลังจากสั่งงานลับจำนวนหนึ่งเสร็จแล้ว ก็เรียกฉีหมิงให้เดินไปส่งพวกเขา ส่วนตนเองตั้งใจว่าจะลุกขึ้นกลับเรือนจิ้งหยวน ไปอยู่กับเซินหยวนและลูก ชั่วขณะนั้นพลันได้ยินฉีหมิงเดินเข้ามารายงานอย่างเร่งรีบเสียก่อน ซื่อจื่อของหย่งช้างโหมาขอพบอยู่นอกประตูขอรับ ได้ยินดังนั้น สองมือของหลี่ซิวเหยาที่กำลังจับที่วางแขนของเก้าอี้ประคองตัวอยู่ก็ชะงักไปเล็กน้อย ซ่งอินชิง จู่ๆเขามาขอพบข้าด้วยเรื่องใด คิดแล้วหลี่ซิวเหยาก็ยังคงกลับลงไปนั่งบนเก้าอี้ก่อนสั่งฉีหมิง เชิญเขาเข้ามา ฉีหมิงรีบรับคำแล้วหันหลังถอยออกไป ครู่ต่อมาฉีหมิงก็เดินนำซ่งอินชิงเข้ามา ด้านหลังซ่งอินชิงยังมีผู้ติดตามคนหนึ่งตามมาด้วย ในมือถือกล่องไว้สองสามใบ หลี่ซิวเหยาลุกขึ้นจากเก้าอี้ ประสานมือคารวะ
ซื่อจื่อของหย่งชางโหมาเยือน เป็นเกียรติแก่บ้าน เชิญนั่ง
ซ่งอวิ๋นชิงเป็นคุณชายสูงศักดิ์ที่ทุกคนในเมืองหลวงรู้จักกันทั่ว หลี่ซิวเหยาเองก็รู้จักชื่อเขามานานแล้ว แต่ครั้งแรกที่หลี่ซิวเหยาได้พบซ่งอวิ๋นชิง ก็คือคราวที่เซินหยวนถูกหวังสินรุ่ยเกี้ยวพานในหอสุรา หลังจากนั้นคนทั้งสองก็ได้พบกันอีกเพียงไม่กี่ครั้ง แต่เนื่องจากซาบซึ้งใจต่อเรื่องที่ตอนนั้นซ่งอวิ๋นชิงช่วยแก้ไขสถานการณ์ให้เซินหยวน ยามนี้หลี่ซิวเหยาจึงยังนับว่ามีท่าทีเกรงใจต่ออีกฝ่ายซ่งอวิ๋นชิงทำท่าบอกให้ผู้ติดตามนำกล่องในมือไปวางไว้เบื้องหน้าหลี่ซิวเหยา จากนั้นก็พูดขึ้นด้วยใบหน้ายิ้มน้อยๆ
ได้ยินว่าท่านแม่ทัพเพิ่งจะได้บุตรชาย วันนี้จึงมาแสดงความยินดี
เรื่องที่เซินหยวนคลอดลูกผ่านมาเกือบ2 เดือนแล้วซ่งอวิ๋นชิงเพิ่งจะมาแสดงความยินดีเอาป่านนี้ เห็นได้ชัดยิ่งว่านี่เป็นเพียงข้ออ้างบังหน้า ความจริงซ่งอวิ๋นชิงยังมีเรื่องอื่นต้องการคุยทว่าหลี่ซิวเหยาก็มิได้พูดเปิดโปง เพียงเชิญซ่งอวิ๋นชิงนั่งลงอย่างเกรงอกเกรงใจ จากนั้นก็สั่งให้ฉีหมิงยกชามา ในตอนแรกซ่งอวิ๋นชิงกับหลี่ซิวเหยาต่างสนทนาสัพเพเหระกัน จนกระทั่งเปลี่ยนน้ำชาอีกรอบซ่งอวิ๋นชิงถึงได้เอ่ยปากกล่าวอย่างช้าๆ
ข้าได้ยินว่าระยะนี้หนิงอ๋องดูเหมือนจะไม่อยู่ในที่ในทาง เรียกรวมตัวองครักษ์ในจวนอ๋องไม่พอ ยังลอบพบขุนนางของห้าค่ายทัพด้วย ท่านแม่ทัพทราบเรื่องเหล่านี้หรือไม่
หลี่ซิวเหยาส่งคนไปจับตามองความเคลื่อนไหวของหนิงอ๋องอย่างใกล้ชิดอยู่แล้ว อีกทั้งห้าค่ายทัพ เดิมทีก็อยู่ใต้บังคับบัญชาของหลี่ซิวเหยา ขุนนางคนที่หนิงอ๋องไปพบผู้นั้น หลี่ซิวเหยาได้สั่งให้คนเฝ้าติดตามไว้นานแล้ว ทุกความเคลื่อนไหวเขารู้ชัดแจ้งทั้งสิ้น ดังนั้นเรื่องเหล่านี้เขาย่อมจะรู้อยู่ก่อนแล้ว แต่ทว่าหลี่ซิวเหยาหาได้บอกเรื่องเหล่านี้ไม่ เพียงยื่นมือไปหมุนถ้วยชาบนโต๊ะ พลางเอ่ยว่า
หนิงอ๋องเป็นพระอนุชาของฝ่าบาท ฐานะสูงส่งมาก เรื่องของเขาข้าย่อมจะไม่ทราบ
ได้ยินดังนี้ซ่งอวิ๋นชิงก็เผยยิ้มออกมา ที่หลี่ซิวเหยาพูดเมื่อครู่นี้ เขาไม่เชื่อแม้แต่คำเดียว ตอนนี้มีเรื่องของผู้ใดในราชสำนัก ที่หลี่ซิวเหยาไม่รู้บ้าง ก็แค่ไม่อยากพูดกับเขาเท่านั้นเอง กล่าวถึงที่สุดแล้ว หลี่ซิวเหยาก็ยังคงไม่เชื่อใจเขาอยู่ดี ไม่ว่าอย่างไร บิดาเขากับหลี่ซิวเหยาก็อยู่ฝ่ายตรงข้ามกันมาตลอด หลี่ซิวเหยาไม่เชื่อใจเขาก็เป็นเรื่องสมควร ด้วยเหตุนี้ซ่งอวิ๋นชิงจึงไม่ได้หยั่งเชิงอีก แต่บอกจุดประสงค์ของตนเองออกมาตรงๆ ข้ามาในวันนี้ อันที่จริงก็ด้วยต้องการสวามิภักดิ์ต่อท่านแม่ทัพ เดิมทีหลี่ซิวเหยากำลังจับถ้วยชาจะยกดื่ม ได้ยินดังนี้มือขวาก็สั่นเล็กน้อย เงยหน้ามองซ่งอวิ๋นชิงปราดหนึ่ง ก็เห็นเขามีสีหน้าสงบนิ่ง ถึงขั้นยังมีรอยยิ้มอยู่น้อยๆด้วย นี่ออกจะเหนือความคาดหมายของหลี่ซิวเหยาอยู่บ้าง หลี่ซิวเหยาจึงวางถ้วยชาในมือลงบนโต๊ะอีกครั้ง แล้วกล่าวด้วยรอยยิ้มน้อยๆ ข้าฟังคำของซื่อจื่อไม่เข้าใจ หย่งชางโหผู้เป็นบิดาท่าน เป็นเสนาบดีกรมอากร อาหญิงของท่านเป็นฮองเฮาองค์ปัจจุบัน ชาติตระกูลรุ่งโรจน์โดดเด่น ใหญ่ต้องมาสวามิภักดิ์ต่อข้า วาจานี้ข้าจะรับไหวได้อย่างไร หากบัดนี้องค์ชายใหญ่ยังไม่สิ้นพระชนม์ซ่งอวิ๋นชิงย่อมจะไม่มีทางมาหาหลี่ซิวเหยา มีแต่จะพยายามกำจัดหลี่ซิวเหยาอย่างสุดกำลังทว่าบัดนี้สถานการณ์ต่างออกไปแล้ว องค์ชายใหญ่สิ้นพระชนม์ไป องค์ชายรองก็ได้เป็นรัชทายาทแล้ว เมื่อฮ่องเต้สวรรคต องค์ชายรองได้ขึ้นครองราชย์เป็นฮ่องเต้ ถึงเวลานั้นหลี่ซิวเหยาก็จะมีฐานะเป็นพระมาตุลาขององค์ชายรอง อีกทั้งหลี่ซูเฟยยังต้องการพึ่งพากำลังคนและอำนาจในมือหลี่ซิวเหยา เรื่องในราชสำนักย่อมเป็นหลี่ซิวเหยาตัดสินใจแล้ว ถ้าสกุลซ่งยังตั้งตัวเป็นศัตรูกับหลี่ซิวเหยาต่อไป ถึงเวลานั้นหลี่ซิวเหยามีหรือจะเก็บสกุลซ่งเอาไว้ หลี่ซิวเหยาครองความได้เปรียบไว้ทั้งหมดแล้ว ตอนนี้สกุลซ่งแทบจะตกเป็นเบี้ยล่างโดยสมบูรณ์ เมื่อครู่บิดาได้เสนอเรื่องสวามิภักดิ์ต่อหนิงอ๋อง ช่วยสนับสนุนให้หนิงอ๋องได้ครองพระราชบัลลังก์ แต่ซ่งอวิ๋นชิงกระจ่างแจ้งแก่ใจดี ว่าหนิงอ๋องสู้หลี่ซิวเหยาไม่ได้แน่ ถ้าจะให้โอกาสหลี่ซิวเหยาได้กำจัดสกุลซ่งอย่างสง่าผ่าเผย มิสู้ซ่งอวิ๋นชิงมาขอสวามิภักดิ์ต่อหลี่ซิวเหยา เสียตั้งแต่ตอนนี้ยังดีกว่า ซ่งอวิ๋นชิงไม่คิดเพ้อพกว่าวันหน้าสกุลซ่งจะยังมีฐานะและอำนาจเหมือนที่แล้วมา หวังเพียงว่าทั้งครอบครัวสามารถอยู่รอดปลอดภัยได้ก็พอ เขาเรียกให้คนกลับไปบูรณะซ่อมแซมคฤหาสน์บรรพบุรุษที่บ้านเกิดแล้ว รอเรื่องทุกอย่างจบสิ้นลง ก็จะพาทั้งครอบครัวออกจากเมืองหลวงกลับไปบ้านเกิด แน่นอนว่าหากต้องการสวามิภักดิ์เขาจะต้องนำสิ่งที่ทำให้อีกฝ่ายถูกใจได้ออกมา แม้ว่าซ่งอวิ๋นชิงไม่รู้ว่าหลี่ซิวเหยาจะแยแสในสิ่งที่เขาบอกเหล่านี้หรือไม่ บางทีหลี่ซิวเหยาอาจจะไม่คิดเหลือบแล แต่อย่างไรก็ต้องลองดู
คนตรงไม่พูดคด แม้ตอนนี้องค์ชายรองจะทรงเป็นรัชทายาทแล้ว และก็มีท่านแม่ทัพถวายการคุ้มครองอยู่ข้างๆ แต่องค์ชายรองจะอย่างไรก็ยังทรงพระเยาว์นัก ในขณะที่หนิงอ๋องนั้นอยู่ในวัยฉกรรจ์ อาแข็งแกร่งหลานอ่อนแอ หนิงอ๋องเองก็มีความคิดนั้นอยู่ ในราชสำนักยังมีคนให้การสนับสนุน เมื่อฝ่าบาทสวรรคต เกรงว่าจะมีคนไม่น้อยก้าวออกมาสนับสนุนหนิงอ๋อง ต่อต้านองค์ชายรอง ข้ารู้ว่าท่านแม่ทัพไม่กลัวหนิงอ๋อง แต่ปากคนจำนวนมากสามารถทำให้คนรำคาญใจได้ หากท่านแม่ทัพยินยอมรับการสวามิภักดิ์จากสกุลซ่งเรา วันที่ฝ่าบาทสวรรคต ข้าจะโน้มน้าวให้อาหญิงของข้าทรงก้าวออกมาพูดแทนองค์ชายรอง นางทรงเป็นฮองเฮา ไม่ว่าตรัสสิ่งใด ขุนนางใหญ่ย่อมให้การเชื่อถืออยู่บ้าง บิดาข้าตอนนี้กุมอำนาจสั่งการกองกำลังอารักขาเมืองหลวง 26 กองอยู่ ข้าให้การรับรองในวันนี้ได้เลย ว่าวันหน้าจะใช้กองกำลังอารักขาเมืองหลวง 26 กองอย่างไร ขอแค่ท่านแม่ทัพเพียงสั่งมาคำเดียว
หลี่ซิวเหยามองซ่งอวิ๋นชิงโดยไม่ได้พูดอะไร กล่าวถึงหนิงอ๋อง หลี่ซิวเหยาย่อมจะไม่เห็นอีกฝ่ายอยู่ในสายตา ตอนนี้ให้หนิงอ๋องมีท่าทีละโมบในราชบัลลังก์อย่างไร ก็ล้วนอยู่ในการควบคุมของเขา ส่วนเรื่องหย่งช้างโหกับสกุลซ่งนั้น อันที่จริงหลี่ซิวเหยาก็ไม่เห็นอยู่ในสายตาเช่นกัน หากไม่ยอมโอนอ่อน หาเหตุผลสักข้อมากำจัดก็หมดเรื่องแล้ว เพียงแต่ถ้าถึงเวลานั้นซ่งฮองเฮาสามารถก้าวออกมาพูดแทนองค์ชายรองได้จริงๆ ก็ยังจะพอมีประโยชน์อยู่เล็กน้อย และอำนาจสั่งการกองกำลังอารักขาเมืองหลวง 26 กอง ก็ไม่อาจดูเบาได้เช่นกัน ที่สำคัญที่สุดคือ หากวันนี้หลี่ซิวเหยาปฏิเสธการขอสวามิภักดิ์ของซ่งอวิ๋นชิง เกรงว่าถึงเวลานั้นสกุลซ่งก็จะไปสวามิภักดิ์ต่อหนิงอ๋องแทน อย่างไรก็สามารถลดปัญหายุ่งยากไปได้จำนวนหนึ่ง ด้วยเหตุนี้หลี่ซิวเหยาจึงเอ่ยถามเนิบๆ
เงื่อนไข
โลกนี้ไม่มีทางมีการสวามิภักดิ์โดยไร้เหตุผลซ่งอวิ๋นชิงตอบพร้อมรอยยิ้มน้อยๆ
แลกกับความปลอดภัยของทุกคนในสกุลซ่ง
ไม่ได้เรียกร้องตำแหน่งฐานะและอำนาจใด กลับต้องการเพียงความปลอดภัยของทุกคนในครอบครัว กล่าวได้ว่าซ่งอินชิงผู้นี้รู้กาลเทศะกว่าบิดาของเขามาก หลี่ซิวเหยาไม่พูดอะไร เพียงแค่ยื่นมือไปหยิบถ้วยชาบนโต๊ะขึ้นมาหลุบตาดื่ม คล้ายว่ากำลังพิจารณาความเป็นไปได้ในเรื่องนี้ เห็นหลี่ซิวเหยาไม่แสดงท่าทีอะไรเสียที แม้ภายนอกซ่งอินชิงจะยังดูสงบนิ่ง ถึงขั้นยังรักษารอยยิ้มเอาไว้ได้ด้วย แต่ภายในใจกลับตกประมาชั่วครู่ให้หลังก็เห็นหลี่ซิวเหยาวางถ้วยชาในมือลง ช้อนตามองซ่งอินชิง ก่อนกล่าวด้วยน้ำเสียงสงบนิ่ง หวังว่าซื่อจื่อจะโน้มน้าวบิดาและอาหญิงของท่านได้ นี่นับว่ารับการสวามิภักดิ์จากเขาแล้วซ่งอินชิงดีใจยิ่ง ประสานมือคารวะหลี่ซิวเหยา ท่านแม่ทัพโปรดวางใจ หลี่ซิวเหยาพยักหน้ากำลังจะพูดก็พลันได้ยินเสียงฉีหมิงดังขึ้นนอกประตู หูหยิน หลี่ซิวเหยาได้ยินก็พยักหน้าเบาๆให้ซ่งอินชิง รอสักครู่ พูดพลางหลี่ซิวเหยาก็ลุกขึ้นจากเก้าอี้ก่อนเดินออกไปด้วยฝีเท้าที่ดูจะเร็วอยู่บ้าง เหมือนเป็นคนละคนกับหลี่ซิวเหยาที่เมื่อครู่ยังพูดคุยกับซ่งอินชิงด้วยท่าทางสงบใจเย็น แม้ซ่งอินชิงจะนั่งอยู่บนเก้าอี้ แต่ก็หันหน้ามองออกไปนอกประตูเช่นกัน ในลานเรือนด้านนอก เห็นเซินหยวนในเสื้อผ้าโปร่งสีม่วงอ่อนดอกติงเซียง กับกระโปรงผ้าโปร่งสีขาวปักลาย ในอ้อมแขนอุ้มทารกไว้คนหนึ่ง กำลังเดินมาด้วยฝีเท้าที่รวดเร็วแผ่วเบา บนศีรษะนางปักปิ่นลายผีเสื้อไว้อันหนึ่ง แสงแดดสว่างจ้าส่องกระทบ ก็รู้สึกประหนึ่งว่าผีเสื้อตัวนั้นจะกระพือปีกบินในเสี้ยวเวลาถัดไปซ่งอินชิงรู้มานานแล้วว่าหูหยินของหลี่ซิวเหยาคือเซินหยวน หากแต่ยามได้เห็นนางซ่งอินชิงก็ยังคงรู้สึกอิจฉาอยู่บ้าง เวลานั้นซ่งอินชิงก็เคยหวั่นไหวกับเซินหยวนเช่นกัน เพียงแต่ต่อมาเกิดเรื่องที่บิดาจัดการมั่นหมายให้เขา และยังต้องการให้เขาเข้าสู่เส้นทางขุนนางขึ้นเสียก่อน เขาไม่อยากเชื่อฟังทำตาม จึงหนีออกจากบ้านไป จากนั้นพอกลับเมืองหลวงอีกครั้ง ก็ได้ยินว่าเซินหยวนแต่งงานกับหลี่ซิวเหยาแล้วหากได้พบเซินหยวนอีกสักสองสามครั้งซ่งอินชิงคิดว่าเขาจะต้องชอบเซินหยวนแน่นอน นางดูเป็นคนสงบนิ่งและเฉยชาออกปานนั้นทว่าซ่งอินชิงเองก็รู้ว่าต่อให้เขาชอบเซินหยวนเพียงไร ชาติตระกูลของนางกับเขาก็แตกต่างกันมากเกินไป บิดาไม่มีทางอนุญาตให้เขาแต่งงานกับเซินหยวนเด็ดขาด หรืออาจจะแค่ยอมให้เขารับนางเป็นอนุซ่งอวิ๋นชิงยิ้มเหยาะตนเอง จากนั้นก็หันหน้ากลับมายกถ้วยชาบนโต๊ะขึ้นหลุบตาดื่ม ที่ด้านนอกประตู หลี่ซิวเหยาเดินออกมารับ ก็เห็นบนหน้าผากเซินหยวนมีเหงื่อซึมออกมา จึงพูดกับนางด้วยน้ำเสียงติดจะตำหนิ ดวงอาทิตย์ยังไม่ตก ข้างนอกร้อนป่านนี้ เจ้าออกมาทำอะไร ร้อนที่ใดกัน ท่านดูสิว่าใบไม้ล้วนกำลังขยับ มีลมพัดอยู่ เซินหยวนยิ้มเอ่ย อันที่จริงนางออกไฟนานแล้ว แต่หลี่ซิวเหยายังไม่วางใจ อยากให้นางอยู่ในห้องต่ออีก แต่ช่วง3 วันที่ร้อนที่สุดเช่นนี้ เอาแต่อยู่ในห้องทั้งวันจะอบอ้าวมากเพียงไร ด้วยเหตุนี้ เมื่อครู่เซินหยวนเห็นว่าเลยยามเซินแล้ว แสงอาทิตย์ไม่ได้แรงเท่าก่อนหน้านี้ จึงอยากจะอุ้มคังเอ๋อออกมาเดินเล่น ถึงจะเป็นเพียงทารก แต่ก็ควรอุ้มออกมาเดินให้มากหน่อย มิใช่อยู่ในห้องทั้งวันถ้าว่าเดินไปเดินมา เซินหยวนก็อยากจะมาดูหลี่ซิวเหยาสักหน่อย แม้จะมองออกได้ว่าหลี่ซิวเหยาอยากจะอยู่เป็นเพื่อนพวกนางแม่ลูกให้มาก แต่เซินหยวนก็รู้ว่าระยะนี้เขางานยุ่งมากจริงๆ จะว่าไปช่วงที่ผ่านมานี้ก็เป็นช่วงที่เกิดเรื่องขึ้นมากมาย ถึงอย่างนั้นนางก็คิดไม่ถึงว่าในห้องหนังสือของหลี่ซิวเหยาจะมีคนนอกอยู่ด้วย เซินหยวนนึกว่าเป็นเพียงผู้ช่วยของหลี่ซิวเหยา ดังนั้นจึงพูดเสียงกระซิบ เดิมทีข้าอยากอุ้มคังเอ๋อมาหาท่าน แต่ในเมื่อท่านมีธุระ เช่นนั้นข้าจะกลับไปก่อน พูดพลางนางก็อุ้มคังเอ๋อทำท่าจะหันหลังเดินจากไป แต่หลี่ซิวเหยากลับไม่อยากให้นางไป ช่วงที่ผ่านมานี้เขางานยุ่งมาก ออกเช้ากลับค่ำมาตลอด ตอนเช้าเขาตื่นขึ้นมา เซินหยวนแม่ลูกยังคงหลับอยู่ ตอนค่ำเขากลับมา พวกนางแม่ลูกกลับเข้านอนแล้ว ระหว่างสามีภรรยาล้วนมิได้คุยกันดีๆ วันนี้หลี่ซิวเหยาอุตส่าห์ได้หยุดงานอยู่บ้าน แต่เนื่องจากอาการประชวรของฮ่องเต้เลวร้ายลง น่าจะไม่พ้น2 วันนี้ ดังนั้นเขาจึงต้องยุ่งกับการจัดการเรื่องมากมาย เมื่อครู่นับว่าเสร็จไปเสียที หลี่ซิวเหยากำลังคิดจะกลับไปอยู่กับเซินหยวนแม่ลูก คิดไม่ถึงว่าซ่งอวิ๋นชิงจะมาหาเสียก่อน เจ้าอย่าเพิ่งไป หลี่ซิวเหยารีบยื่นมือไปจับเซินหยวนไว้ กล่าวเสียงเบาว่า
ไปนั่งในเรือนข้างสักครู่ ไม่นานซื่อจือของหย่งช้างโหก็ไปแล้ว
ซื่อจือของหย่งช้างโหซ่งอินชิงเซินหยวนประหลาดใจ ผินหน้ามองไป ก็เห็นว่าเป็นซ่งอินชิงจริงๆทว่าเขากำลังหลุบตาดื่มชาอยู่ มิได้มองมาทางนี้ หลังจากเซินหยวนมองได้แวบหนึ่ง ก็เก็บสายตากลับมา พยักหน้าให้หลี่ซิวเหยา จากนั้นก็อุ้มคังเอ๋อพาไฉเวยกับแม่นมเดินเข้าไปในเรือนข้าง หลี่ซิวเหยาเห็นเซินหยวนเข้าห้องไปแล้ว ถึงได้หมุนตัวเดินกลับห้องโถง ไปคุยกับซ่งอินชิง ซ่งอินชิงเป็นคนฉลาด รู้ว่าตนเองได้เวลาที่สมควรไปแล้ว ด้วยเหตุนี้หลังคุยได้อีกสองสามคำก็ลุกขึ้นขอตัว หลี่ซิวเหยาไม่ได้รั้งซ่งอินชิงไว้ เพียงลุกขึ้นยืนตาม แล้วเรียกฉีหมิงมา ก่อนสั่งให้เขาเดินไปส่งซ่งอินชิง ฉีหมิงรับคำ จากนั้นก็เดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าซ่งอินชิง เอ่ยเรียกว่าซื่อจือ แล้วค้อมตัวผายมือเชิญเขาซ่งอินชิงจึงพยักหน้าให้หลี่ซิวเหยา ก่อนหมุนตัวเดินตามฉีหมิงออกไป ขณะเดินมาถึงกลางลานเรือนซ่งอินชิงก็ได้ยินเสียงร้องไห้ของทารก ดังอยู่ในเรือนข้าง และยังมีเสียงนุ่มของเซินหยวนกำลังปลอบว่า คังเอ๋อเด็กดี ไม่ร้องไม่ร้อง แม่อยู่ตรงนี้ ฝีเท้าซ่งอินชิงชะงักไป ในใจมีความรู้สึกหดหู่อย่างพูดไม่ออกบอกไม่ถูกทว่าต่อจากนั้นเขาก็หัวเราะเยาะตนเองขึ้นมาเบาๆ โครงศีรษะแล้วก้าวเท้าเดินหน้าต่อ
พลาดไปแล้วก็คือพลาดไปแล้ว ตอนนี้หดหู่อย่างไรก็ไม่มีประโยชน์
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ